หรือว่ารามคามสตูปะนะ ซึ่ง ตามที่ คนที่เขามาทุกปีทุกปีอยู่ บอกว่าสถูปนี้มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ เนินดินเนี่ยนะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อาตมาก็ มานะบางทีบางคณะเขาไม่มาก็อาตมาก็ไม่ได้มาอยู่แต่บางคณะมาก็มาปีนี้ก็เนี่ยเพิ่งมานะ ที่อาตมามารับคณะประมาณ 4-5 คณะแล้วก็ไม่ได้มาสักคณะอยู่แต่ว่าคณะนี้มา บางปีถ้าคณะเขามาอยู่ ก็ได้มีโอกาสได้มานะ แต่ว่าเนื่องจากว่าการข้ามมาประเทศอินเดียถ้าเราข้ามมาแล้ว ไปก็ต้องอยู่นะ เรียกว่ากว่าที่จะข้ามมาอีกนะคือพาสปอร์ตที่ว่ามันมีปัญหาที่ว่าสแตมป์มาอยู่ มันก็ยากนะในการที่จะมาบ่อยๆในการที่จะมาถี่ๆมันก็ยาก ในการที่เราจะมานะ ทุกท่านได้กล่าวว่าตามนะอิมินาสักการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพระพุทธเจ้า ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ด้วยการสักการะนี้
ด้วยการสักการะนี้
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธ
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ซึ่งพระธรรมเจ้า
ซึ่งพระธรรมเจ้า
ด้วยการสักการะนี้
ด้วยการสักการะนี้
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ซึ่งพระอริยสงฆ์เจ้า
ซึ่งพระอริยสงฆ์เจ้า
ด้วยการสักการะนี้
ด้วยการสักการะนี้
สถูป แห่งนี้อยู่เรียกว่า รามคาม สถูปหรือว่ารามคามสตูปะนั่นเอง ซึ่ง อยู่ฝั่ง แคว้น โกริยะอยู่ แคว้นโกริยะกรุงเทวทหะนั่นเอง ซึ่งเป็น ฝั่งของ พระราชมารดา ของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง ถามว่า สถูปแห่งนี้ เป็นสถูป บรรจุอะไร แล้วก็ ทำไมจึงสร้างขึ้นมา สถูปแห่งนี้ก็คือเป็นสถูปที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เพราะพระบรมสารีริกธาตุนั้นมาจากไหน ก็มาจาก ที่ได้รับส่วนแบ่ง จากเมืองกุสินารานั่นเอง จากเมืองกุสินาราที่ตอนที่ เจ้ามลกษัตริย์ ถวาย พระเพลิงพระพุทธสรีระ หนึ่งในจำนวน8เมือง ก็คือมีเมืองรามคาม กองกำลังทหาร กุริยวงศ์ ได้ยกกองทัพ ไปเพื่อที่จะขอส่วนแบ่ง พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ จึงได้ รับส่วนแบ่งมาก็ ชาว เมือง กรุงเทวทหะ แคว้นโกริยะ ก็นำมาสร้างสถูป รามคามสถูป ที่เราเห็นข้างหน้าของเรา นำมาสร้างแล้วก็ นำพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรจุไว้ เป็นที่สักการะบูชา การเวลาผ่านไป จนมาถึง ยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกมหาราชนี่ เป็นกษัตริย์ที่ มีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนามากอยู่ พระองค์ต้องการ ที่จะ เหมือนว่าเป็นการรวบรวม พระบรมสารีริกธาตุซึ่งในช่วงนั้นคือเขาเรียกว่า ช่วง ต่อกับพระเจ้าอโศกนะ มันเหมือนกับว่าสถูปนั้นจะเสื่อมจะโทรมเลย จะไม่มีใครให้การดูแล มันเหมือนว่าเป็นรอยต่อนั่นเอง เพราะว่า ในประเทศอินเดีย ถ้า ในช่วงที่ว่า ถ้าเป็นกษัตริย์ฮินดูนับถือ เขาก็จะนับถือศาสนาฮินดูอยู่ เรียกว่าปกครองนะ เป็นศาสนาฮินดูปกครอง เขาก็จะนับถือฮินดูถ้าเป็นมุสลิมปกครองเขาก็ นับถือมุสลิม แต่ถ้าเป็นพุทธ นับถืออยู่ พุทธฉะนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชในช่วงรอยต่อของพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์จึง เหมือนเป็นคารที่ว่าในยุคของพระองค์ว่าสถูปที่ ได้รับการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้ง8หัวเมืองนี้อยู่ มันเหมือนว่าจะ ไม่มีใครให้การดูแล จะเสื่อมโทรม มาในยุคของพระองค์ก็ต้องการที่จะ เรียกว่าเป็นการ รวบรวม พระบรมสารีริกธาตุ ทั้ง8หัวเมืองนี่นะอยู่ ไปแต่ละที่แต่ละที่นะ เพื่อที่จะสร้างสถูป ใหม่นั่นเองอยู่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั่นเอง พระเจ้าอโศกก็ปรึกษากับ พระมหากัสสปะ พระเจ้าอโศกก็รวบรวมนะ เรียกว่า ทั้งพระมหากัสสปะทั้งพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ พวกนั้นอยู่ก็คืออาจารย์ของท่าน เรียกว่า ทำหน้าที่ก็คือรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุ ไปทั่วชมพูทวีปนะอยู่ที่ พระนครทั้ง8เมืองนะ ที่ไป ทั้งเมืองไวยสาลีทั้งเมือง กุสินาราทั้งเมือง นครราชคฤห์ ก็ตามอยู่ ที่ได้รับส่วนแบ่งมานะ ก็คือ ทั้งที่กรุง ที่สักกะนิยมที่เราไปนี่ก็ใช่อยู่ นะ ดังปาวานครก็ตามทั้งราม ทั้งปาวานครก็ใช่ ตรงนั้นอยู่ แล้วก็ ทุกๆสถูปที่ได้รับส่วนแบ่งเนี่ยนำไปบรรจุ พระองค์ก็นำมาอยู่ นำมาได้ตั้ง7หัวเมืองเลยอยู่นะ7หัวเมืองแล้ว เหลืออีก1ที่จะครบ8ที่ได้รับส่วนแบ่งก็คือเนี่ยอยู่ ที่รามาคามสตุปะ ตามบันทึก ของ ใน อรรถกถา บาลีพระไตรปิฎก ซึ่งได้กล่าวไว้ในสุมังคลวิลาสินีอยู่ ว่า พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยพระองค์เนี่ย เดินทางมาถึงที่นี่นั่นเองเลยอยู่พระเจ้าอโศกนะ เดินทางมาด้วยพระองค์เองนะอยู่ ไม่ใช่ให้คนอื่นมานะ เดินทางมาด้วยพระองค์เอง และมาเพื่อที่จะต้องการที่จะทำการขุด เพื่อที่จะเอาพระบรมสารีริกธาตุ ไปรวบรวม แล้วก็สร้างสถูป บรรจุและแจกจ่ายให้ทั่วชมพูทวีปทั้งสิ้นคือด้วยความที่พระองค์ทรงมีความปรารถนาดี อยากจะสร้างสถูป เพราะว่าพระองค์หันมานับถือพระพุทธศาสนาแล้ว ต้องการที่จะประกาศความยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ได้เป็นกษัตริย์และหันมานับถือพระพุทธศาสนา เหมือนกับว่าจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่พระพุทธศาสนานั่นเองอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าอโศกมหาราชอยู่ สร้างสถูปเนี่ย 84,000 สถูปนะในเขตบริเวณก็คือชมพูทวีปนะ นำพระบรมสารีริกธาตุนั้น บรรจุ ทั้ง 84,000 แต่ ในจำนวน 84,000 นั้นก็ต้องมานำที่นี่ด้วยอยู่ แต่ปรากฏว่าในวันที่พระองค์ได้มาเนี่ย ให้ คนที่ติดตามมากับพระองค์อยู่ ทำการเอาจอบอยู่ พอลงจอบเท่านั้นอยู่ ปรากฏว่าจอบที่ขุดลงไปเพราะ ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่คือหักเลยนะจอบ ขุดไปนะสถานที่ตรงนี้อยู่อย่างที่สถูป รามคามสถูปนี้ ทำอย่างไรก็ ไม่สามารถที่จะขุด เอาไปได้อยู่ และในคัมภีร์ที่ว่า สุมังคลวิลาสินีที่ก็บันทึกไว้ว่า พญานาคอยู่ได้แปลงร่าง พญานาคที่ปกป้องที่คุ้มครอง พระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ที่สถูปแห่งนี้อยู่รามคามสถูปนี้ จำแรงแปลงกายมาเป็นพญานาคอยู่ พญานาคจำแรงแปลงกายมาเป็นพราหมณ์อยู่ ได้มาทูลขอ พระเจ้าอโศกมหาราช บอกว่าสถานที่ตรงนี้ มีเจ้าของรักษาแล้ว ขอให้พระองค์นั้น ยกเว้น เพราะว่า ถ้าหากพระองค์เอาพระบรมสารีริกธาตุไปจากนี้เนี่ย ข้าพระองค์ ที่รักษาอยู่เนี่ยมันเหมือนว่าพระบรมสารีริกธาตุเปรียบเสมือนหัวใจของตนเองอยู่ เปรียบเสมือนหัวใจของ เราพวกเราพญานาคที่ทำการคุ้มครองรักษาอยู่ ถ้าพระองค์เอาไปเนี่ยพวกข้าพระองค์ก็ จะหาชีวิตไม่นะ คือคงไม่รอดนะ ฉะนั้นขอความเมตตาพระองค์ ให้ยกเว้นสัก ที่ จะได้ไหม นั่นก็คือ การที่พญานาคโยมจำแลงแปลงกายมาเป็นพราหมณ์แล้วก็พูดคุยกับพระเจ้าอโศกมหาราช นะพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยมีความแปลกใจตั้งแต่ขุดจอบลงจอบครั้งที่หนึ่งเลยโยม ก็แปลกใจ ทำอย่างไรก็ขุดไม่ลง แล้วก็จอบก็หักด้วยนะ ทั้งจอบทั้งเสียมที่นำมาขุดก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะ จึง พญานาคจึงจำแลงแปลงกายมาเป็นพราหมณ์แล้วก็พูดคุยกับ พระเจ้าอโศกมหาราชจนในที่สุดพระเจ้าอโศกมหาราชก็ เรียกว่ายกเว้นอยู่ ก็คือไม่ทำการขุดนั่นเอง นั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสถูปแห่งนี้โยม จึงเป็นสถูปเดียว นะที่ไม่ได้รับการ ทำลายและไม่ได้รับการขุด จากพระเจ้าอโศกมหาราชที่ทำการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุ ทั่วชมพูทวีปโยม มีที่ที่เดียวเท่านั้นก็คือรามคามสถูปะแห่งนี้นะโยมที่เราทุกคนทุกท่านที่มานะ ได้มาณเบื้องหน้าของเราแห่งนี้โยม ที่อื่นๆที่ได้รับส่วนแบ่งไปทั้ง7หัวเมืองนั้น ขุดค้นและก็มารวบรวม และพระองค์ก็สร้างสถูป 84,000 สถูปและก็นำพระบรมสารีริกธาตุเหล่านั้นโยมกระจายกันโยม ไปบรรจุไว้แต่ละสถูปแต่ละสถูปในจำนวน 84,000 สถูปนั่นเองทั่วชมพูทวีปทั้งสิ้นโยม ทำการ บูชาพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ดังนั้น เราทุกคนทุกท่านโยม ถือว่าโชคดีมากๆนะเนี่ยที่เรานั้นได้มา เหมือนกับว่า เป็นสถานที่ที่สถูป ที่ไม่เคยถูก เรียกว่าขุดค้น จาก ฝีมือของมนุษย์ก็ตาม จากถูกทำลายด้วยศาสนาอื่นก็ตามนะโยม ไม่มีประวัติว่าจะถูก ทำลาย แล้วก็ถูกขุดค้นเลยอยู่ ตั้งแต่พระเจ้าอโศกมหาราชที่พระองค์ได้มา ไม่สามารถที่จะเอาได้ ที่พระบรมสารีริกธาตุที่จะมาพูดเนี่ยที่ได้รับส่วนแบ่งมาจากโกสินารา ในส่วนของ ที่อาตมาได้พูดบนรถคือในส่วนของอะไรอยู่ ที่ว่าอยู่ที่ภพของพญานาคอยู่ นโยมจำได้ พระเขี้ยวแก้วใช่ไหม พระเขี้ยวแก้วเรียกว่า ล่างด้านซ้ายนั่นเองอยู่ที่ว่า นาคให้การคุ้มครองและให้การรักษาอยู่ เนี่ยนั้นช่วงที่อาตมา มาเมื่อคณะปีก่อนโน้นนะ มา มาก่อนคณะโยมบีโยม ปรากฏว่าอาตมาถ่ายรูป นะถ่ายรูปของสถูปเนี่ยถ่ายไปจากนี่นะโยม ตอนนั้นน่าจะประมาณ5 โมงเย็นนะโยมไม่ได้ยังไม่มืดนะ ก็ถ่ายพอถ่ายไปมันก็โล่งนะ ถ่ายไปก็โล่ง พออาตมาส่งภาพให้โยมดู โยมก็มาให้อาตมาดูอีกที เขาบอกว่า เห็นอาตมาเห็นเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับว่าตึกเลยอยู่ เนี่ยแถวนี้นะ รอบเลยนะนี่เนี่ยเต็มเลย เนี่ยแต่แถวบริเวณนี้อยู่ มันก็แปลกนะแต่ตอนที่อาตมาถ่ายมันไม่ได้มีอะไรนะมันโล่งไปหมดเลยนะ แต่เวลาเรามาดูภาพอีกที มันเหมือนกับว่า ตึกล้อมรอบเลย บริเวณนี้ แล้วก็มีโยมท่านหนึ่ง ที่ แก เดินทางมากราบที่นี่อยู่ ลูกชายของแกมาด้วยในตอนนั้น ลูกชายของแก พอมากราบที่นี่อยู่เกิดเรียกว่าขนลุกขนพองเลยนะมากราบที่นี่ ตรงสถูป รามคามสถูปะนี่ แล้วก็พอดี ลูกชายของแกนี่ ไปเรียนที่ประเทศจีน ไม่สบาย แม่ของ คนนั้นที่ไม่สบายที่เรียนไปเรียนส่งไปเรียนที่ประเทศจีน พอแกมาอีกครั้งหนึ่งแกมากราบอยู่ ได้มาบอก เจ้าที่เจ้าทางที่รามคามสตุปะแห่งนี้อยู่ ปรากฏว่าจากอาการ ที่เป็นจากอาการที่ป่วยจากอาการที่ไม่สบายอยู่ ก็คือ หายอยู่ นั่นก็คือโยมที่มาโยมก็เล่าให้อาตมาฟังว่า เนี่ยโยมมาที่นี้ แต่ว่าลูกชายพาลูกชายมาที่นี้แต่ก่อนก็คือมากราบแล้วมันเกิดขนลุกขนพองเลยนี่ นะคือเรียกว่ารามคามสตุปะแห่งนี้อยู่ และ คนที่มาประจำคนที่มาทุกปีทุกปีนี่บอกว่าอยู่ รามคามสตุปะแห่งนี้ ดินนั้นเดินดินนั้นจะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะไม่ต่ำสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แล้วฝั่งโน้นจะมีสระน้ำฝั่งโน้นอยู่มีสระน้ำล้อมนะฝั่งโน้น เวลาช่วงหน้าฝนมาจะมีสระเต็มอยู่จะมีน้ำเต็มเลยก็คือเวลาฝนตกมานะ แต่นี่เราไม่เห็นน้ำเท่าไหร่นะแต่ช่วงฝนตกมาเนี่ยน้ำจะอยู่บริเวณนั้นเต็มเลยอยู่ ฉะนั้นณสถานที่แห่งนี้อยู่ เป็นสถานที่เปรียบเสมือนว่า เหล่า พญานาค ทำการคุ้มครองรักษา พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุแก้วแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชที่พระองค์มา เพื่อต้องการที่จะขุดค้นนั้นก็ไม่สามารถที่จะขุดค้นได้เพราะมันเปรียบเสมือนว่า เป็นชีวิตจิตใจแล้วเป็นหัวใจของเหล่าพญานาคที่ทำการคุ้มครองรักษาอยู่ จึงพระเจ้าโศกจึงยกเว้นสถานที่ตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นโยม นั้นทุกคนทุกท่านได้มาในวันนี้ ก็จะได้พาโยมได้เอาคำบูชาเสร็จแล้วเราก็จะได้ประทักษิณ เดินรอบ พระสถูปรามคามตรงนี้สักหนึ่งรอบหลังจากนั้นเราก็จะได้ไปที่ประสูติต่อไปเนาะทุกคนทุกท่านได้ตั้งใจ